สวัสดีค่ะนกโตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะคะ วันนี้ขอแนะนำ Innova ปี สิบเก้า นะคะ สองจุดแปด จี ให้ท่าน มารับชมตรงนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะจะสีเดียสีตัดกับตัวรถนะคะจะมีตรงนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมและตัดกับตัวสีดำโครเมียมตรงนี้เหมือนกันนะคะ ไฟจะเฉียวกับ พร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราชมรอบคันนะคะ คันนี้จะมีเอ่อ ตอนนี้มีอยู่ในโชว์รูมอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะคะสีขาวขาวมุกเลยนะคะตัวนี้ นะคะเป็นรถครอบครัวสวยงามนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นอลลอยสีสีเอ่อสีเงินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัดตัวกับรถนะคะตัวไฟข้างไฟมองข้างนะคะ ดูรอบคันเลยนะคะ อันนี้จะเขียนว่าเออเป็น สองจุดแปด จี นะคะตัวนี้จะมี สัญญาณกะระยะหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถให้ด้วยนะคะ ก็จะมีทับทิมข้างหลัง เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะเป็นแถวสามนี่นะคะถ้าเราไม่ใช้เราก็คือ เอ่อแขวนไว้ได้นะคะข้างหลังจะกว้างมากเลยถ้าเกิดสมมติในกรณีที่ลูกค้าไม่มานั่งก็สามารถเก็บของได้สัมภาระได้เยอะนะคะ กว้างมากนะคะเป็นสามตอน สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ คันนี้ จะมีรีโมทให้สองตัวนะคะแล้วก็มีกุญแจให้หนึ่งดอกนะคะ กับเบาะผ้า ตัวลายสปอร์ตแนวสปอร์ตนะคะ เป็นคลื่นคลื่น คันนี้เลขกิโลอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ เดี๋ยวนกเปิดให้ดู สตาร์ทให้ดูนะคะ ตอนนี้สามารถ control จากระบบเอ่อเครื่องเสียงหรือว่าโทรศัพท์ก็คือสามารถ control ได้ทางตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ระบบแอร์นะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะอันนี้เป็นเปิดเครื่องเสียงไว้ ค่อนข้างเสียงแน่นอยู่ นะคะ เลขกิโลนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโล แอร์เย็นมากเลยค่ะตอนนี้ แอร์เย็นมาก ค่ะอันนี้ห้องเครื่องนะคะยังใหม่และก็สะอาดอยู่เลยนะคะชมจากภายในได้นะคะ ตัวนี้ สภาพห้องเครื่องนะคะ จากตอนนี้ก็คือตัวนี้ Innova ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด จี นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ปีสิบเก้านะคะ ค่ะอยากทราบราคากันหรือยังคะคันนี้เปิดที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ อยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนลดมาคุยกันได้นะคะ น้องมีให้ค่ะ เอ่อ สามารถโทรติดต่อนกได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด แปด สอง ค่ะ ขออนุญาตปิดเครื่องนะคะ